สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาแนะนำพัดลมเคลื่อนที่นะครับ เป็นพัดลม DC ใช้สำหรับ พกพาสะดวก นี้หน้าจอหน้าความกว้างเนี่ยเท่ากัน แต่ต่างกันที่ดีไซน์นะคล้ายๆกัน ทั้งสองรุ่นนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัว เหมาะสำหรับ ใช้ในบ้านแล้วก็พกพา ส่วนใหญ่ผมไปข้างนอก ไปทำงานข้างนอกผมก็จะพกติดรถยนต์ไปใส่รถเอาไปไว้ใช้ เพราะว่าหน้างานบางทีไม่มีไฟฟ้า ก็ได้อาศัยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสเปค nameplate ติดอยู่ข้างหลัง อาจจะมองไม่ชัด อันนี้กำลังของตัวเครื่อง 8 วัตต์นะครับ กินกระแสอยู่ที่ 1.5 แอมป์ 5 โวลต์นะครับ นี่ตัวนี้ นี่เลย แบตเตอรี่เขาจุอยู่ 3,600 มิลลิแอมป์ 3.7 โวลต์นะครับ นี่ เขาบอกว่าเวลาชาร์จก็ 5 ชั่วโมงขึ้นไปนี่ชาร์จ 5 โวลต์ ตัวนี้ก็ใช้ดีก็ใช้มานานเป็นน่าจะ 2 ปีหรือ 3 ปีได้ ซื้อมาติดรถไว้นะครับ ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ถือไปข้างนอกก็ใช้ ส่วนตัวนี้ แบตเตอรี่เขาจุอยู่ 3,600 เหมือนกันนะครับ 3,600 มิลลิแอมป์ 3.7 โวลต์สเปคเดียวกันนะครับตัวนี้ 12 วัตต์ ตัวนี้จะ ให้กำลังที่แรงกว่ากินไฟกว่า อันนี้ 8 วัตต์ แต่การใช้งานที่จากผมใช้มาก็ตัวนี้ใช้ได้นานกว่านะหมายถึงว่าการใช้งานแบบเปิดเบอร์ 1เท่ากัน ตัวนี้เพราะว่าเขากินไฟน้อยกว่าแบตเตอรี่ก็ จะเหลือน้อยลงแต่ความแรงก็ ใช้ได้ทั้งคู่ ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกันด้วยนี่ ยี่ห้อเดียวกัน ต่างกันที่รุ่นดีไซน์รูปลักษณ์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเบอร์ให้ดูเปิดเบอร์ 1นี่ครับไฟเขาจะมีไฟติดอยู่ตรงนี้นี่ เบอร์ 2เบอร์ 3นี่ปิดนี่เบอร์ 1นะครับ2 3ถ้าเวลาชาร์จจะมีตรงนี้ เวลาชาร์จจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ลมก็แรงดูตัวนี้ ดูไฟนะครับ นี่ เหมือนกันนะครับ เวลาชาร์จก็จะมีไฟขึ้น อันนี้จะปรับก้มเงยได้ แต่ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบนี้ไม่มีหูหิ้ว ตัวนี้จะมีหูหิ้วนะครับคนละรุ่นกัน ก็ถือว่าใช้ดี ตัวนี้ไม่มีหลังยื่นตัวนี้ไม่มีหลังยื่น ตัวนี้จะมี ต่างกันที่รุ่นนะครับ ใช้ดีทั้งคู่ ผมพกติดรถประจำแนะนำเลยนะครับ ใครหาอยู่พัดลมพกพา DC ตรงหน้าปัดเนี่ยใบพัดนี่น่าจะประมาณ1คืบนะครับนี่ผมวัดให้ดูเนี่ยเอานิ้วก้อยวัดเนี่ย นี่เนี่ย ไม่มีตลับเมตรนะครับ ใช้ตัวนี้ น่าจะประมาณ 5-6 นิ้วใบพัด ความใหญ่ของใบพัดนะครับ มาลองใช้กันดูนะครับ แนะนำนะครับบอกต่อใครกำลังหาอยู่ช่วย คลายร้อนกันได้ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ